ซอกแซกอาเซียน ทุกซอกทุกมุมของอาเซียน มีเรื่องราวที่ค้นหาได้ไม่รู้จบ โดยกิติมาภรณ์ จิตราทร อันเนื่องจากกรณีอ็องเดร มาโลสกับราชมรรคา ตอนจบ ผลงานเขียนเรื่องศิลปะอินทรวรมันของอ็องรี ปรามองติเย่ นักโบราณคดีประจำสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ ที่ตีพิมพ์ในกรุงฮานอยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง บรรยายถึงความงามด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของปราสาทบันทายศรี ก็ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้อ็องเดร มาโลส นักประพันธ์และนักการเมืองฝรั่งเศส มองไปยังปราสาทเล็กๆแห่งนี้เป็นกรณีพิเศษ สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อ็องเดร มาโลส และภรรยา เดินทางจากเมืองมาเซย์ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ด้วยเรือโดยสารชื่อพระนคร โดยใช้เวลาหนึ่งเดือน เดินทางผ่านศรีลังกา สิงคโปร์ ฮานอย ไซง่อน พนมเปญ เสียมเรียบ แล้วนั่งเกวียนสู่ปราสาทบันทายศรี โดยก่อนเดินทางจากฝรั่งเศส มาโลสได้รับหนังสืออนุญาตจากทางการให้เข้าไปค้นคว้าทางโบราณคดีในกัมพูชา เขาจึงมีสิทธิ์เข้าไปในดินแดนอันเป็นที่ตั้งโบราณสถาน ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้ขุดแต่งค้นคว้า แต่เมื่อไปถึงฮานอย ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ หน่วยงานของฝรั่งเศสในการดูแลโบราณสถานในกัมพูชา มาโรสได้ไปรายงานตัวกับผู้อำนวยการสถาบัน และได้รับคำชี้แจงถึงระเบียบปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องห้ามมิให้แตะต้องศิลปะวัตถุที่ค้นพบในป่า ครั้นเมื่อเดินทางถึงพนมเปญ กงสุลกิติมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้จัดหาเกวียน คนขับ และมัคคุเทศก์ให้มาโลส ยังได้ย้ำกับมาโลว่า ศิลปะวัตถุที่ค้นพบจะต้องอยู่ที่เดิม นำออกจากป่าไม่ได้ ตามที่มีระบุไว้ในกฎหมายคุ้มครองโบราณสถานและโบราณวัตถุในป่า แต่แล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยหกสิบหก อ็องเดร มาโรและภรรยากับเพื่อนของเขารวมสามคน ถูกจับกุมที่พนมเปญ ข้อหาลักลอบนำหินแกะสลักรูปนางอัปสรออกมาจากปราสาทบันทายศรีถึงเจ็ดชิ้น โดยบรรจุหีบส่งมาทางเรือ ซึ่งผู้ที่ให้เบาะแสแก่ทางการฝรั่งเศสที่พนมเปญ ก็คือมัคคุเทศก์ที่นำทางให้คณะของมาโลสนั่นเอง ทั้งสามถูกกักบริเวณอยู่ในโรงแรมที่พัก ภรรยาของมาโลอดอาหารประท้วงจนได้รับการปล่อยตัว เธอเดินทางกลับฝรั่งเศสเพื่อหาทางช่วยสามี เพื่อนนักเขียนของมาโรเขียนบทความแก้ต่างให้เขาลงในหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่อง ในที่สุด ภรรยาของมาโรได้เขียนคำร้องทุกข์ ได้เขียนคำร้องทุกข์ โดยมีเพื่อนนักเขียนลงชื่อท้ายคำร้องถึง ยี่สิบสาม คน ซึ่งล้วนเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง ก่อนหน้าที่จะมีคำร้องทุกข์นี้ ศาลที่กรุงพนมเปญตัดสินจำคุกมาโลสามปี แต่หลังจากที่มีคำร้องทุกข์แล้ว ศาลที่กรุงไซง่อนตัดสินจำคุกมาโลเหลือเพียงหนึ่งปี โดยให้รอลงอาญา เขาจึงเดินทางกลับฝรั่งเศส แล้วห้าปีหลังจากนั้น ผลงานวรรณกรรมราชมรรคาก็พิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เขายังได้รับรางวัลจากผลงานวรรณกรรมเรื่องมนุษยภาวะ ซึ่งทำให้เขามีชื่อเสียงไปทั่วโลก จนกระทั่งได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง ก่อนถึงแก่อนิจกรรมในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยวัย เก้าสิบห้า ปี ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง สามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สร้างสรรค์ดนตรีโดย นิพนธ์เรียบเรียง และบุญชัย ชุนหรักโชติ